ขณะที่อินโดนีเซียโดยสำนักงานอาหารและยาหรือ บีพีโอเอ็ม อนุมัติการใช้วัคซีนโควิด-19 ของซีโนแวคในเด็กที่มีอายุระหว่าง 6-11 ปี หลังจากที่ บีพีโอเอ็ม ได้มีการอนุมัติการใช้วัคซีนโควิด-19 ของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคในเด็กอายุระหว่าง 5-11 ปีไปก่อนหน้านี้ โดยหัวหน้าสำนักงาน บีพีโอเอ็ม ได้แถลงข่าวนะคะว่าการอนุมัติใช้วัคซีนป้องกันโควิด-19 ในกลุ่มเด็กเล็กเป็นเรื่องที่น่ายินดีการฉีดวัคซีนในเด็กถือเป็นเรื่องเร่งด่วน เนื่องจากตอนนี้บรรดาโรงเรียนต่างๆเริ่มทดลองเปิดการเรียนการสอนในห้องเรียนมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้วค่ะ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอินโดนีเซียก็เปิดเผยว่า อินโดนีเซียอาจเริ่มฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเด็กเล็กประมาณต้นปีหน้า เนื่องจากต้องรอคำแนะนำเพิ่มเติมจากสมาคมกุมารแพทย์อินโดนีเซียอีกครั้ง สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในอินโดนีเซีย มีจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อและผู้ป่วยที่เสียชีวิตมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยผู้ป่วยติดเชื้อมีจำนวนสะสมมากกว่า 4 ล้านราย เสียชีวิตแล้วกว่า 140,000 ราย ส่วนอัตราการฉีดวัคซีนมีผู้รับการฉีดครบโดสแล้ว 27% ของจำนวนประชากรทั้งหมดกว่า 270 ล้านคนค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ